นิยายสั้นตอน พรานล่าสัตว์ กับค้างคาวผี ในยามเช้าตรู่ ที่หมอกยังคงปกคลุมป่า ตาเสริฐและพรานแผน สองพรานล่าสัตว์ผู้ชำนาญ การเดินทาง เข้าสู่ป่าลึก ที่ไม่เคย มีใครกล้าเข้าไปมาก่อน ป่าแห่งนี้มีชื่อเสียง ในเรื่อง ความน่ากลัวและความมืดมิด แสงตะวัน ไม่สามารถ ส่องลงมายังพื้นดินได้ ทำให้ทุกย่างก้าว เต็มไปด้วยความลึกลับ และอันตราย ขณะที่พวกเขา เดินลึกเข้าไปในป่า เสียงนกฮูกร้องโหยหวน และเสียงใบไม้กรอบแกบ ใต้เท้า ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงกระพือปีก ที่แปลกประหลาด เมื่อหันไปมอง พวกเขาเห็นค้างคาวผีดูดเลือดตัวใหญ่ บินวนอยู่เหนือหัวมันมีดวงตาแดงก่ำ และฟันแหลมคม ที่พร้อมจะโจมตี เมื่อค้างคาวผีดูดเลือด บินเข้ามาใกล้ เขารีบคว้าไม้กางเขน ที่พกติดตัวมาด้วย ไม้กางเขนนี้ เป็นของขลังที่มีพลัง ป้องกันจากสิ่งชั่วร้าย ตาเสริฐยกไม้กางเขน ขึ้นสูง และสวดมนต์เบาๆ เพื่อเรียกพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค้างคาวผีดูดเลือดหยุดชะงัก เมื่อเห็นไม้กางเขน มันส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูง และถอยห่างออกไป พลังของไม้กางเขน ทำให้มัน ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ ตาเสริฐและพรานแผน ใช้โอกาสนี้ ในการหาทางหนีออกจากพื้นที่อันตราย พวกเขาเดินต่อไปในป่าลึก โดยมีความหวังว่า ไม้กางเขน จะช่วยปกป้องพวกเขาจากอันตราย ที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าป่าแห่งนี้ ยังมีความลับ และสิ่งมีชีวิต ที่น่ากลัวอีกมากมายที่รอคอยอยู่ เมื่อเขาเดินไปเรื่อยๆ ป่าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆ ตาเสิร์ชและพรานแผน จึงตัดสินใจ ที่จะนอนค้าง แรมในป่าแห่งนี้ พวกเขาหาที่พักที่ปลอดภัยและก่อกองไฟ เพื่อให้ความอบอุ่นและป้องกันจากสัตว์ป่า พอนอนได้ไปสักพักหนึ่ง ประมาณเที่ยงคืนค้างคาวผีฝูงใหญ่ก็บินมาหา เขาทั้งสองคน และโจมตี พวกมันมีดวงตาแดงก่ำ และฟันแหลมคม ที่พร้อมจะกัดกินเลือด ในฝูงนั้นมีค้างคาวผียักษ์ตัวหนึ่ง ที่เป็นหัวหน้า มันมีขนาดใหญ่กว่าค้างคาวตัวอื่นๆ และมีปีกที่กว้างขวาง มันนำเป็นจ่าฝูงมาหาตาเสิร์ชและพรานแผน ตาเสิร์ชรีบคว้าไม้กางเขนขึ้นมาอีกครั้ง และยกขึ้นสูงเพื่อป้องกันตัวเอง และพรานแผน พลังของไม้กางเขน ทำให้ค้างคาวผี บางตัวถอยห่างออกไป แต่ค้างคาวผียักษ์กลับไม่หวั่นเกรง มันพุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วและความรุนแรง ตาเสิร์ชและพรานแผน ต้องใช้ความชำนาญและความกล้าหาญในการต่อสู้กับค้างคาวผียักษ์ และฝูงค้างคาวผี พวกเขาต้องหาวิธีเอาชนะ และเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่น่ากลัวนี้ หลังจากที่ถูกค้างคาวผี โจมตีอยู่สักพักหนึ่ง ตาเสิร์ชและพรานแผน ก็เริ่มรู้สึกหมดแรงและสิ้นหวัง ทันใดนั้นพวกเขาเห็นเงาของผู้เฒ่าชายชรา เดินเข้ามาหาพวกเขา ผู้เฒ่าชายชราถือกระเทียมและไม้กางเขนในมือ เขามีท่าทางสงบและมั่นใจ ผู้เฒ่าชายชราเริ่มสวดมนต์เบาๆ เสียงของเขาเต็มไปด้วยพลังและความศักดิ์สิทธิ์ ค้างคาวผีเริ่มถอยห่างออกไป เมื่อได้ยินเสียงคาถา และเห็นกระเทียม และไม้กางเขนในมือของผู้เฒ่า ค้างคาวผียักษ์ที่เป็นหัวหน้าฝูงก็เริ่มแสดงอาการหวาดกลัว ผู้เฒ่าชายชรา สวดคาถาอยู่สักพักใหญ่ จนกระทั่งค้างคาวผีทั้งหมด บินหนีไปในความมืด ตาเสิร์ชและพรานแผนรู้สึกโล่งใจ และขอบคุณผู้เฒ่า ชรา ที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ ผู้เฒ่าชราแนะนำให้พวกเขา ออกจากป่านี้โดยเร็ว เพราะยังมีอันตรายอื่นๆที่รอคอยอยู่ ตาเสิร์ชและพรานแผนตัดสินใจ ที่จะฟังคำแนะนำและเตรียมตัวออกเดินทางจากป่า ในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่ตาเสิร์ชและพรานแผนกำลังเดินทางออกจากป่า พวกเขารู้สึกโล่งใจและรอดพ้นจากอันตรายของค้างคาวผี แต่ในใจยังคงมีความสงสัย เกี่ยวกับผู้เฒ่าชราที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปได้สักพัก ตาเสิร์ชหันหลังกลับไปมอง เพื่อขอบคุณผู้เฒ่าชราอีกครั้ง แต่กลับไม่เห็นอะไร แต่กลับไม่เห็นเขาแล้วผู้เฒ่าชราหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่ในป่าแห่งนี้ ตาเสิร์ชและพรานแผนรู้สึกประหลาดใจ และสงสัยว่าผู้เฒ่าชราเป็นใครกันแน่ บางทีเขาอาจเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ป่า หรือเทพเจ้าที่มาช่วยเหลือพวกเขาในยามคับขัน พวกเขาเดินทางต่อไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ และเคารพต่อผู้เฒ่าชรา และสัญญาว่า จะไม่ลืมประสบการณ์ที่ได้รับในป่าแห่งนี้ ท่านใดอยากฟังเรื่องราวของนิยายสั้น อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ